นะครับก็ขอสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ ตามธรรมเนียมประเพณีทางอีสานนะครับ เมื่อเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะครับมาถึงบ้านเจ้าสาว สิ่งสำคัญก็คือนะครับในการ มาดูสินสอดนะครับสินสอดทองมั่นนะครับ ตรงนี้ก็คือสินสอดทองมั่นตอนนี้ก็สินสอดทองมั่นไปเรียบร้อยแล้วก็ให้นับเลยครับนับเลย นับเลยครับต่างงวดจากเจ้าเจ้าสาวนะครับนับสินสอดนะครับ ดูสินสอดทองมั่นนะครับตามจารีตตามประเพณีของชาวอีสานของเรานะครับดูก่อนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสินสอดทองมั่นนะครับผมไม่ได้ถามว่าเท่าไหร่นะครับจะถามว่านับแล้วครบหรือไม่เท่านั้นนะครับ จะถามแล้วครบหรือไม่นะครับก็ก็นับดูนะครับทางเจ้าโคตรนะครับทางญาติพี่น้องของเจ้าสาวนะครับจะนับดูสินสอดนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับอ่าครับ อ่า ถ้าเป็นใบละร้อยนะครับใบละร้อยก็เป็นนับเป็น อ่า อ่า แล้วก็ แล้วก็เรียงนะครับเรียงลำดับนะครับอ่าเรียงลำดับอ่าแล้วก็จะถ่ายภาพถ่ายรูปอะไรก็เชิญนะครับ อ่าครับ อ่าดู กำลังตรวจดูสินสอดนะครับช่วงนี้นะครับ อ่าสินสอดนะครับอ่าต่อไปก็จะดูทองมั่นนะครับ เออ ทองมั่นก็กำลังตรวจดูทองมั่นนะครับ อ่า นะครับ อ่า เอาก็ก็กำลังดูดูก่อนนะครับดูสินสอดก่อนนะครับกำลังเรียนดูสินสอดนะครับสินสอด รายละเอียดนะครับ เอาสินสอดผมถามพ่อกล้ามเลยนะครับครบหรือไม่ครับ ครบครบแล้วครับ อ่าเช็คเรียบร้อยแล้วครับสินสอดครบนะครับอาดูทองมั่นครับทองมั่นนะครับดูทองมั่น ทองมั่นสี่บาทครับทองมั่นนั้นนะครับเป็นของของพ่อของแม่นะครับของเจ้าบ่าวนะครับตามประเพณีแล้วก็ให้พ่อแม่ของเจ้าบ่าวนั้นให้มอบให้เจ้าบ่าวนะครับแล้วไป คล้องคอนะครับคล้องคอเจ้าสาวนะครับเอามานี่เอาเอาสิทองมั่นนะครับทองมั่นให้ยกให้คุณ ถ่ายต้องถ่ายรูปถ่ายถ่ายต้องถ่ายนะครับ สำหรับผู้ที่ถ่ายภาพถ่ายรูปเนี่ยก็เชิญนะครับ เตรียมตัวพร้อม พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วเอา ยกทองมั่นนะครับให้คุณพ่อนะครับคุณพ่อและคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ให้เจ้าบ่าวนะครับ ให้มอบให้เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวก็ไปคล้องคอเจ้าสาวนะครับ ไปเลยครับคล้องคอเจ้าสาว เอาเจ้าบ่าวคล้องคอเจ้าสาวนะครับเจ้าสาวพนมมือลูกพนมมือนะครับ ก็หัวลงนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นการ มอบสินสอดทองมั่นนะครับทองมั่น นะครับกำลังสวมทองมั่นนะครับ เจ้าสาวก็มีสร้อยคอนะครับ แล้วก็มีสายแขนนะครับ แล้วก็มีแหวนด้วยนะครับมาเลยนะครับ แหวน เป็นสักขีพยานนะครับ ก็ยังมีเจ้าสาวก็เราก็ให้เจ้าบ่าวนะครับ เราก็เจ้าบ่าว แล้วก็ยังเหลืออยู่ ก็ยังสวมแหวนให้เจ้าบ่าวอีกนะครับ อ่าครับก็ถือว่าเป็น ความพอใจ ทั้งสองฝ่ายนะครับเอาพร้อมยังครับ ถ้าครบแล้วก็ขอให้เก็บสินสอดนะครับสินสอดนั้น ให้คุณแม่ไปเก็บไว้เลยนะครับ หรือจะนำไปไว้ในพาขวัญ ก็แล้วแต่เอาไปพ่อแม่ไปเลยครับมันจะได้สบาย ยกไปเด้อแม่เด็กเด้อไป อ่าสินสอดเรียบร้อยเด้อ ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับไปไหนก็ไป นะครับพี่น้องที่เคารพครับบัดนี้สินสอดทองมั่นเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของพ่อพราหมณ์นะครับ ในการทำพิธีสู่ขวัญเพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อเป็นการสมรสนะครับในจารีตประเพณีของชาวอีสานของเรานะครับพ่อพราหมณ์สู่ขวัญนี้เป็นประเพณีที่ถือว่าเป็นการสมรสตามจารีตประเพณีสำหรับเขยและสะใภ้นั้นจะไปจดทะเบียนสมรสอีกครั้งหนึ่งเป็นการจดทะเบียนตาม กฎหมายนะครับโอกาสนี้ขอเชิญคุณพ่อพราหมณ์นะครับเชิญนะครับเอา